คลังเตือน ห้าแสน คนไม่ผ่านเราชนะ ให้รีบยื่นทบทวนสิทธิ์ก่อนจะชวดเงิน เจ็ดพัน บาท และกลุ่มยื่นทบทวนสิทธิ์จะได้รับเงินวันไหน ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ รายงานข่าวจากกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยถึงการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม มีประชาชนยื่นทบทวนสิทธิสะสมตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้าแสนสี่พันห้าร้อย คน โดยผู้ที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ผ่าน และต้องการทบทวนสิทธิ์ สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ได้ถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับระยะเวลาการตรวจสอบสิทธิ์สำหรับกลุ่มทั่วไป ยกเว้นกลุ่มต้องการให้ตรวจสอบข้อมูลเงินได้พึงประเมิน ถ้าหากยื่นตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป และรัฐบาลก็จะเริ่มโอนเงินให้ในแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็จะได้เงินทุกวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ ซึ่งงวดที่หนึ่งก็จะจ่ายให้ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้าพัน บาท งวดที่สอง จ่ายให้วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาท งวดที่สาม จ่ายให้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาท ส่วนถ้าหากใครยื่นตรวจสอบสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันที่ สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นไป และรัฐบาลก็จะเริ่มโอนเงินให้ในแอปพลิเคชันเป๋าตัง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ